มึงตีกูบ่ถึง
12
เอาแม่ เอา นั่น เจ็บ เปลี่ยนตี
เสียบแบนมาตีเขา
เก็บเปลี่ยน เปลี่ยนมือ
ตีเขาหน้าตาหน่อยครับผม สวัสดีทุกคนครับ ว่า
ยามเฮาว่าไทยเอาเฮาที่ต่อ
<laughs>
ตีกันเมียตี
ลมสิตายมันบ่ดีซ้ำ มันมาตีสองมาตี
เขาเป็นพระเอกชุดไทยตี
แก่นะ
เซฟแบน
ว่าดีดิ
ตีเขาซอย นอนเฟียงอุ่นๆ ครับผมนี่ มีเฟียงพร้อมบัดนี้ เอ้ย เฮ็ดซุ่มนอนบัดนี้ หนาวๆ ครับผม ปานวลก็เก็บเขาเรียบร้อยหมดแล้ว กับบรรยากาศตอนแลงๆ ปื้ย ฝีมือขนาดครับผม
กินเข้าที่
หยุดๆ นะครับ เครื่องกำลังติดเขาบอก
เครื่องกำลังติด วัยรุ่น
เครื่องกำลัง
เมา ฟาดผู้เดียวรถขึ้นสั่น
เกี่ยวจักหน่อย
600 วะ
600 ปีหน้ามึงก็ขาข้อมีด่วนหนึ่ง
เกี่ยว
เกี่ยวเหรียญฟ้า ยานั้นมึงก็มาฟาดเอา
บรรยากาศ พูดนะ สอบเขา เขาบ่ทันเอาขึ้นเล้าได้พี่น้อง เพราะว่ามีงานศพอยู่ครับผม งานศพมรณภาพหลวงปู่วัดปานตะหน่อย วัดปานญาตะหน่อยครับผม ก็เลยบ่ได้เอาเขาขึ้นเล้า เจ้าอาวาสมรณภาพครับผม ก็เอาไว้หน้าก่อน เพราะว่าประเพณีบ้านเฮา เขาเจ้าบ่ให้ซักผงซักผ้าประมาณนั้นล่ะ ตามทำนองของธรรม ตาหน่อยก็บ่ค่อยฮู้ดอก ก็เอาเขาไว้หน้าก่อน เสร็จพิธีเขาเจ้าพุ้นละ ก็จั่งสิได้เอาเขาขึ้นเล้า
คือดีที่หมอนี่ที่ได้ตีมันตี
มันเดี๋ยวดีจะนาย
ตีเทื่อบ้านกับพ่อละ มันสิบ่แหลกเกิน
โอ้ย มีแผนกทุบอยู่เนาะ
แผนกทุบ เอ้านั่งมั่งข่อย ใจ พระเอกเนาะอยากเป็นพระเอกเขาบอกว่าตัดจบวันสี่ละ ดีไปพระเอก ตัดเข้าไป
เพิ่งเลิกงานมา
ติดเชียร์จัดไปด้วย
เพราะว่าไปฝึกงานครับผมน้องแบนไปฝึกงาน มาตีเลย เลิกงานมากกับมาตีเขาซอยเอา
นุ่มเนี่ยก็ในหนังยังไง
ไทยบัตร
ไอ้นุ่มเศร้าบ้าน
ตอนนี้ฝึกงานอยู่ครับผม อยู่ในช่วงฝึกงาน
ฝึกงานตีเขา
ฝึกงานตีเขา
เอา
ไอ้นุ่มเศร้าบ้านครับฝึกงานตีเขา
เดี๋ยว ทางผุ่นเฮ็ดแนวกินอยู่ครับผม
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดกินได้
นี่ทำอะไรลูก
มานั่น
โอ้ ยกสปอนเซอร์เหรอ
เบิดก่อน
สปอนเซอร์น้ำเปล่า
แก้วลูกไปเป๊กมันหัน
อาบน้ำเรียบร้อยแล้ววันนี้อากาศไม่หนาว อะไรลูก
คนใจจะพูดกินดิบบ่เป็น
อะไร อันนี้แม่เพิ่นกินเบิดแล้วพี่น้อง
พี่กลัวเองเนี่ยนะ
ได้ลาบได้เนื้อครับผม เพิ่นว่าสิมาลาบแล้วก็ซอยจุพร้อมเพิ่นน่ะ
แบ
นี่
ตับผู้ใดสิจุเพิ่นน่ะ
แล้วสิจุกับจุโอ้พิษตะเลียด
ยาได้ ดีมันเดียกตาใส่อยู่นั่น
เจียว
จงไว้ได้หลวงพ่อ อันนี้มันจะแจ่ม
ลาบ งัวสดๆครับผมเพิ่นขาตอน
แม่ ขอเลียดน้ำเพิ่น
4-5 โมงนี่ครับ
พ่อบ่เลียด
หนาเกี่ยวเขา
บ่ปาดมาใส่เนี่ยเอา
ขายดีครับ
จุยังไหนมันจุบ่ได้
จุบ่ได้ดิ
โอ้ยหลานกระได
สิจุวะนี่แม่
ดูพ่อ
ฮะ
เด้อผู้ใดอยากกิน
พูดอ่ะเขาปะนวล
ออกมาทงเด้อ
แคนๆพี่น้อง
เหี่ยวที่อะไร ผู้ใดเนาะ
ใส่ โอ้ย สุดยอด ความแซ่บนี่ละ
แซ่บ
การลาบเป็ดมันก็สิ
โอ้ยโอ้ย
โดนเติบ
โอ้ยเฮีย
เวลาเสียเหงื่อติ
เฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่กันกินพี่น้อง
โอ้
ให้ว่าจูตับไหม ให้ว่าจูตับเนี่ย
จุแล้วเด้
ดิ โอ้ย อันนี้มักตัวน่ะ
มาจุงไว้คนอื่นกินกัน
เอ้ย
ซิม
เอาไปนวดซิม
กินพอดี คนยากบอกนั่น
โอ้ย อายได้ว่าบ่กินดิบ
เอ้ย
แค่อายได้บ่กินดิบ <laughs>
แซ่บพี่น้อง
ไปแล้วครับ
เดี๋ยวหาข้าวให้
หาลงเลย
แซ่บๆ นำกันครับผม
หาใช่ล่ะ เปียกในเนาะ
เปียกใน
ว้าว เนื้อสดๆ ครับผม พี่เน่กินข้าวแล้วครับผม แม่
แซ่บคัก
มื้อนี้นี่เน่กินข้าวจนฮาก
กินข้าว
อิ่ม ยังต้องกินยัง
จังว่าเป็นผู้จังสี่เป็นหยัง เป็นหยังลูก กินโพดกินว่าได้ไหม
ไม่ใช่นี่แหละ
อ่ะ เดี๋ยวยังไปกินข้าวนำกันครับ ว่าไปพิมพ์
ก็จะแพ้นะจ๊ะ
มา กินข้าวนำกันครับผม บิงบ่กินนะบ่
ซื้อตับเครื่องนึง มันบ่ได้ มันเบิด
เอาบ่ขายเลย
บ่ มันเบิดนี่มัน
อุ้ย หน้าเกี่ยวเขาเนาะ
ให้แต่มันได้อยู่ แต่มันบ่ได้ก็สิมาพี้ล่ะ
ไปบ้านไหน
โรงฆ่าสัตว์
โรงฆ่าสัตว์เลย ขาใหม่ๆ
หาลางเทื่อก็เบิดตั้งแต่ 5 โมง
จุเขียงนี่หมองบ่ค่อยไปซื้อนี่
เรือ
เออ ยังว่ามันจุ มันบ่จุ
ตับ
ปาดหอดยางใส่ระวังเด้อเอา
มันยางหลักเขาบ่เห็นหู
สุดยอด
เฮ้ย มาแม่ลูก แม่ขวาอยู่เลย
มาแล้ว เอาไปเก็บโทรศัพท์
มา นั่ง
ไอ้แบบไม่หัวแท้มันนั่น
คนมีความรักเด้
คนมีความรักอะเด้
เออ
เด็กน้อยสองคนคอยกินตอนดึก
คอยกินตอนดึกเอา
กับข่อยพร้อมละ
โอ้ย วานเบิดทุกคนอีกละ
มา แซ่บๆ นำกัน มากินข้าวอีหล่าเร็ว เออ
กินข้าว
มากินข้าวเร็ว มากินข้าวกับแม่บีนี่เร็ว
แดมันสิแล้วไว้ดิแหม
ลูกสิบ่ได้นอนเฝ้าเด้
หุ่นนี่นี่มา
เกิดคนละกลางมันอยากได้
โอ้ ใส่เกิบ เอา ใส่เกิบคนละข้างมาเนี่ย
พูดก็สองอัน
คุณน้องแบนบ่หิวข้าว จักหน่อยพุ่นล่ะเพิ่นจังสิกิน เอ้า
มาเนาะ
นี่แหละพี่น้อง
ขวดอันนี้เอาขวดนั่นซื่อๆ ไหนล่ะ เอาเข้าไปให้คุณเลย
ที่แรกว่าสิจ้างรถเกี่ยว โอ้ย รถสี มันเป็น เออ เอาเลย เอาเลย ลูกเอาเลย
เอาเข้าไปหาหน้าแท้แม่ดิ
เออ ไปหันละ
ลุงใดเลยว่าฟาดเอา ค่อยฟาดไปว่าซั่น มันหน่อยไหมพี่น้อง ได้ประมาณ
ปั้นเขาให้อีหลาเนี่ย
จัก 10 สอบอยู่ดอก ได้บ่ว่านวล 10 สอบ
ได้อยู่
เอิ้นพ่อกินข้าว ข้าว ข้าวอยู่ เอิ้นพ่อมากินข้าว
พ่อบ่กินไหมล่ะ
เอิ้นพ่อกินข้าวเร็วๆ ข้าว ข้าว
เดี๋ยวพ่อจังสิกิน โอเคครับผม ไปก่อนพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามนะ สวัสดีครับ นี่นี่กวนนี่ โอ้ ใส่เกิบคนละข้าง คนละกิ่งพร้อม
มันมืด มองบ่เห็นบ่
<laughs>
อ่ะ พูดจ้าก่อน จ้าก่อน เออ
โอ้
เป็นเนาะ
สุดสวย
เอาจุแม่ก่อน
กินข้าวจนฮากออกพี่น้อง
อยู่ในบ้านแห้งเหรอ
เก่ง
กินข้าวจนฮาก
เหม็นบ่
แม่เพิ่นจน
ไม่ว่า เหม็น หอม
นั่นละเจ้าอยากอันนั้นหลาย โอเค หอม ไปก่อน สวัสดีครับ